คือสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่ากำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เมื่อฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสินใจครั้งใหญ่มาก ไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธที่ตัวเองส่งให้ โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้เป็นครั้งแรก นี่มันไม่ใช่แค่การส่งรถถังเพิ่มนะคะ หรือว่าส่งกระสุนอะไรแบบนั้น แต่มันคือการเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนกฎของเกมไปทั้งกระดานเลย
ใช่เลยครับ คือมันเหมือนกับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ของสงครามจริง ๆ ที่นักวิเคราะห์เขาเรียกว่าการยกระดับแบบควบคุม หรือ controlled escalation อืม ลองนึกภาพตามว่าเป็นเกมโป๊กเกอร์ที่เดิมพันสูงมากครับ แต่ละฝ่ายค่อยๆ เพิ่มเงินเดิมพันทีละนิด เพื่อดูท่าทีของอีกฝ่าย แต่ก็ไม่มีใครอยากจะเทหมดหน้าตัก เพราะนั่นมันหมายถึงการเผชิญหน้ากันตรงๆ ระหว่างมหาอำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนพยายามเลี่ยงอยู่ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าการขยับเส้นแดงครั้งนี้ มันซ่อนเกมการเมืองแล้วก็ยุทธศาสตร์อะไรไว้เบื้องหลังบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ผู้เล่นที่กล้าเปิดไพ่ก่อนอย่างฝรั่งเศสเลยนะคะ ที่ยอมให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธร่อน Storm Shadow หรือที่ฝรั่งเศสเรียกว่า S C A L P E G ยิงเข้าไปในรัสเซียได้ แล้วเจ้าอาวุธตัวนี้เนี่ยค่ะ มันมีดีอะไรทำไมถึงเป็นที่จับตามองขนาดนี้คะ
คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ Storm Shadow เนี่ยมันเหมือนนักฆ่าในเงามืดเลย
นักฆ่าในเงามืด
ครับ มันเป็นขีปนาวุธล่องหน คือบินต่ำมาก เลียบไปกับพื้นดิน ทำให้เรดาร์ของรัสเซียจับแทบไม่ได้เลย แถมยังฉลาดมากด้วย เพราะมีระบบนำทางถึง สาม แบบในตัวเดียว ทั้ง จี พี เอส ระบบนำทางด้วยตัวเอง และก็เซ็นเซอร์อินฟราเรดตอนไกลถึงเป้าหมาย ต่อให้โดนกวนสัญญาณ จี พี เอส มันก็ยังหาทางไปถึงเป้าหมายได้อยู่ดีครับ
ดูเหมือนอาวุธในหนังสายลับเลยนะคะ คือทั้งซ่อนตัวเก่งแล้วก็ฉลาดเป็นกรดเลย แล้วพิสัยการยิงของมันล่ะคะ ไปได้ไกลแค่ไหน
เวอร์ชันที่ยูเครนได้ไปเนี่ยมีระยะยิงประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งอาจจะฟังดูไม่ไกลเท่าเวอร์ชันเต็มนะครับ แต่ว่าระยะแค่นี้ก็มากพอที่จะโจมตีเป้าหมายสำคัญที่อยู่หลังแนวรบของรัสเซียได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธขนาดใหญ่ศูนย์บัญชาการหรือแม้กระทั่งฐานทัพอากาศ แต่แน่นอนว่ามันมีอุปสรรคใหญ่หลวงอยู่ครับ
อุปสรรคที่ว่าคืออะไรคะ
คือยูเครนยังไม่มีเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่ออกแบบมาให้ใช้อาวุธพวกนี้โดยตรง ทำให้ตอนนี้ต้องดัดแปลงเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่ากึกตั้งแต่สมัยโซเวียตอย่างซู ยี่สิบสี่ มาใช้ยิงแทน ซึ่งนี่คือจุดที่เสี่ยงที่สุดเลย
แล้วการดัดแปลงเครื่องบินเก่าสมัยโซเวียตให้ติดอาวุธไฮเทคจากตะวันตกนี่มันซับซ้อนแค่ไหนคะ มันมีผลต่อประสิทธิภาพของตัวขีปนาวุธเองไหม
ซับซ้อนมากครับ มันไม่ใช่แค่เอามาแขวนใต้ปีกแล้วยิงได้เลย แต่ต้องมีการเดินสายไฟใหม่หมด ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับขีปนาวุธได้ ซึ่งมันก็เหมือนกับการเอาเครื่องยนต์ของเฟอร์รารี่ไปใส่ในรถเต่า มันวิ่งได้แต่ไม่มีทางได้ประสิทธิภาพเต็มร้อย และที่สำคัญกว่านั้นคือ เครื่องซูยู ยี่สิบสี่ มันไม่มีเทคโนโลยีล่องหน เหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ แถมยังบินช้ากว่าด้วย
แสดงว่านักบินต้องเสี่ยงชีวิตสุดๆ เลยสิคะ
ใช่ครับ มันหมายความว่านักบินยูเครนต้องเอาเครื่องบินรุ่นเก่า บินเข้าไปใกล้ชายแดนรัสเซียมากขึ้น เพื่อให้อยู่ในระยะยิง ซึ่งเท่ากับการบินเข้าไปล่อเป้าให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียอย่าง เอส สี่ร้อย แค่คิดตามก็หวาดเสียวแล้วครับ มันคือภารกิจที่อัตราการรอดกลับมาอาจไม่สูงนัก แต่ถ้าทำสำเร็จ ขีปนาวุธลูกเดียวก็อาจเปลี่ยนทิศทางของสมรภูมิในบริเวณนั้นได้เลย
ก็คือเป็นการเดิมพันที่สูงมากเลยนะคะ เอาชีวิตนักบินเข้าแลกกับเป้าหมายที่มีมูลค่ามหาศาล แต่สิ่งที่น่าคิดกว่านั้นก็คือสัญญาณที่ฝรั่งเศสกำลังส่งออกไปใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญที่สุดเลยครับ นี่คือการกระทำที่ดังกว่าคำพูดเป็นพันเท่า ฝรั่งเศสกำลังบอกรัสเซียแบบตรงๆเลยว่า เส้นแดงที่คุณเคยขีดไว้ เราไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เป็นการท้าทายแล้วก็ทดสอบปฏิกิริยาของปูตินครั้งใหญ่ ว่าจะตอบสนองต่อการยกระดับที่ชัดเจนขนาดนี้ยังไง
ฝรั่งเศสเล่นใหญ่เลยนะคะ ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่กลัวที่จะขยับเส้นแดง แต่ในขณะเดียวกันมหาอำนาจอีกฝั่งอย่างสหรัฐ กลับดูเหมือนจะลังเลแล้วก็ระมัดระวังกว่ามาก เขาเดินเกมนี้ต่างออกไปยังไงคะ
สหรัฐเดินเกมแบบระวังตัวสุดๆ เลยครับ อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของตัวเองอย่างระบบจรวดเฮมาสหรือปืนใหญ่ ยิงเข้าไปในรัสเซียได้ก็จริง แต่มีดอกจันตัวโตเลยว่าจำกัดเฉพาะพื้นที่ใกล้เมืองคาคีฟ และเพื่อการป้องกันตัวเท่านั้น เหมือนกับยอมให้ยูเครนชกกลับได้ แต่ชกได้แค่ช่วงท้อง ห้ามต่อยขึ้นไปที่หน้าเด็ดขาด
ก็คือช่วยนะ แต่ช่วยแบบมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมด กลัวว่าเรื่องจะบานปลายนั่นเอง ทำไมถึงต้องจำกัดวงแคบขนาดนั้นล่ะคะ
มันคือกลยุทธ์สองหน้าที่วอชิงตันเขาถนัดครับ หน้าแรกก็คือการช่วยยูเครนจริง ๆ เพราะก่อนหน้านี้รัสเซียใช้พื้นที่ชายแดนฝั่งตัวเองเป็นเขตปลอดภัย คือตั้งฐานปืนใหญ่ ระดมพล แล้วก็ยิงถล่มเมืองคาคีฟแบบสบายใจเฉิบ เพราะรู้ว่ายูเครนยิงสวนกลับมาได้ การปลดล็อกครั้งนี้ก็ทำให้ยูเครนสามารถทำลายฐานที่มั่นพวกนั้นได้ ช่วยให้คาคีฟหายใจได้สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วอีกหน้าหนึ่งล่ะคะ
อีกหน้าหนึ่งคือการดึงเบรกมือไว้ตลอดเวลา สหรัฐยังกลัวการเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซียซึ่งเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์อยู่ เลยขีดเส้นชัดเจนว่าห้ามใช้อาวุธที่ยิงได้ไกลที่สุดอย่าง เอ ที ซี เอ็ม เอส ที่มีพิสัย สามร้อย กิโลเมตร โจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียเด็ดขาด ผลที่ออกมาเลยเป็นการช่วยเหลือแบบเอ่อครึ่งครึ่งกลางๆ ที่พอจะช่วยให้ยูเครนตั้งหลักได้ แต่ก็ยังไม่แรงพอที่จะบีบให้รัสเซียต้องถอยทัพอย่างจริงจัง ซึ่งมันสะท้อนความกลัวและความลังเลในใจของทำเนียบขาวได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แล้วฝั่งรัสเซียล่ะคะ โดนลูบคมจากทั้งฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาแบบนี้ มีหรือจะยอมอยู่เฉยๆ
แน่นอนว่าไม่ยอมครับ รัสเซียโต้กลับทันที แต่เป็นการโต้กลับในสงครามข่าวสารที่เรียกว่าสงครามตัวเลข คือกระทรวงกลาโหมรัสเซียจะออกมาแถลงความสำเร็จในการป้องกันแทบจะรายวันเลยครับ อ้างว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยยิงเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ของยูเครนตกไปหลายลำ สกัดโดรนได้เป็นสิบสิบทำลายจรวดไฮมาสกับระเบิดนำวิถีแฮมเมอร์ของฝรั่งเศสได้อีกเพียบเลย
เหมือนเป็นการประกาศว่าอาวุธใหม่ของพวกคุณทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่างนั้นเลยสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจคือรัสเซียยังอ้างว่าทำลายเรดาร์ พี สิบแปด ของยูเครนได้ด้วย ซึ่งเรดาร์ตัวนี้เปรียบเสมือนดวงตาของระบบป้องกันภัยทางอากาศยูเครนเลย การทำลายมันได้ก็เหมือนทำให้ยูเครนตาบอดไปข้างหนึ่ง
พอพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การสู้รบบนพื้นดินแล้ว แต่มันเหมือนสงครามในโลกไซเบอร์ที่ฝ่ายหนึ่งหากับอีกฝ่ายหนึ่งซ่อน แบบนี้ใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันคะ
ก็แปลว่า ระบบสอดแนมของเขาสามารถหาตำแหน่งของระบบป้องกันยูเครนเจอ สิ่งนี้ก็บีบให้ยูเครนต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ คือต้องย้ายที่ตั้งระบบป้องกันและฐานยิงจรวดตลอดเวลา ห้ามอยู่กับที่นานเกินไป ไม่งั้นจะกลายเป็นเป้านิ่งให้อีกฝ่ายล่าครับ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ทำให้เห็นเลยว่า สงครามสมัยใหม่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมากจริง ๆ นะคะ มันมีมิติเรื่องเทคโนโลยี การเมือง การทูต ซ้อนกันอยู่เต็มไปหมดเลย
และยุทธวิธีทั้งหมดนี้ก็เชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายใหญ่ของยูเครน นั่นคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพรัสเซียครับ เป้าหมายสูงสุดของการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซีย ไม่ใช่การยึดดินแดน แต่คือการทำลายระบบโลจิสติกส์ ทั้งคลังกระสุน เส้นทางลำเลียง ศูนย์ซ่อมบำรุง เพื่อทำให้เครื่องจักรสงครามขนาดมหึมาของรัสเซีย ค่อยๆ ชะงักงันและฝืดเคืองลง เป็นการบั่นทอนจากภายในที่หวังผลในระยะยาวครับ
ทีนี้เราถอยออกมามองภาพที่กว้างขึ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะในขณะที่กำลังดวลกันด้วยอาวุธไฮเทค สงครามแบบดั้งเดิมที่ใช้ทหารราบเข้าบดขยี้กัน ก็ยังดุเดือดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะที่แคว้นดอนบาสที่รัสเซียค่อยๆ รุกคืบไปทีละนิด
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะการรุกคืบภาคพื้นดินของรัสเซียในดอนบาส ถึงแม้จะช้า แต่ก็มีความหมายทางยุทธศาสตร์สูงมาก การที่พวกเขายึดหมู่บ้านเล็กๆ ทีละแห่ง มันไม่ใช่แค่การปักธง แต่มันคือการค่อยๆ บีบคอเส้นทางส่งกำลังบำรุงของยูเครน แล้วก็สร้างแรงกดดันต่อเมืองยุทธศาสตร์อย่างโปครอฟสค์ ซึ่งเป็นชุมทางรถไฟที่สำคัญมาก ถ้าเมืองนี้แตก เท่ากับว่าแนวป้องกันของยูเครนในโดเนสก์ทั้งหมดจะสั่นคลอนทันทีครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เริ่มขยับตัวอย่างน่ากังวล นั่นก็คือเบลารุส
เบลารุสคือตัวแปรที่น่าจับตาที่สุดในตอนนี้เลยครับ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะมีการปรับปรุงหลักนิยมทางทหารฉบับใหม่ ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ข้อแรกคือ ระบุชัดเจนเลยว่านาโต้คือภัยคุกคามหลัก และข้อ สอง คือ เปิดทางให้ตัวเองสามารถเข้าร่วมสงครามในฐานะพันธมิตรของรัสเซียได้อย่างเต็มตัว
เดี๋ยวนะคะ พอมีคำว่านิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ เรื่องมันดูจริงจังขึ้นมาอีกสิบเท่าเลยนะ
ใช่ครับ และนี่คือประเด็นที่น่ากังวลที่สุด คือการที่เบลารุสยอมให้รัสเซียนำอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีมาติดตั้งบนแผ่นดินของตัวเองได้ การเคลื่อนไหวนี้เปลี่ยนภูมิทัศน์ความมั่นคงของยุโรปตะวันออกไปโดยสิ้นเชิงเลย มันทำให้เบลารุสกลายเป็นทั้งโล่ป้องกัน และสะพานสำหรับให้รัสเซียใช้เป็นฐานในการคุกคามโปแลนด์ แล้วก็กลุ่มประเทศบอลติกซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ได้ในระยะประชิดเลยครับ
แล้วฝั่งนาโต้มีปฏิกิริยาต่อการขยับตัวของทั้งรัสเซียแล้วก็เบลารุสยังไงบ้างคะ
นาโต้ก็ขยับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันครับ นี่ไม่ใช่การประณามหรือออกแถลงการณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่เป็นการเสริมกำลังทหารจริง ๆ จัง ๆ ในยุโรปตะวันออก แล้วก็แถบบอลติก โดยมีเยอรมนีเป็นหัวหอกในการส่งกองกำลังขนาดใหญ่เข้าไปประจำการถาวร มันคือการเปลี่ยนจากการป้องปรามด้วยคำพูด ไปสู่การป้องปรามด้วยกำลังจริง สร้างบรรยากาศที่คล้ายกับสงครามเย็นยุคใหม่ ที่ทั้งสองฝ่ายกลับมายืนจ้องหน้ากันในระยะเผาขนอีกครั้ง
ฟังดูแล้วสถานการณ์มันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ถ้าเราปะติดปะต่อภาพทั้งหมด จะเห็นว่าสงครามตอนนี้มันดำเนินไปพร้อมกันใน สอง ระดับเลยครับ ระดับแรกคือสงครามบดขยี้ภาคพื้นดินที่ดอนบาส สู้กันแบบเอาปริมาณเข้าว่า ส่วนระดับที่ สอง คือสงครามระยะไกลที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งขีปนาวุธและโดรน เพื่อทำลายระบบโลจิสติกของกันและกัน
ก็คือสู้กันสองแนวรบพร้อมกันเลย แนวรบจริงที่ดอนบาสกับแนวรบเสมือนที่พยายามตัดเส้นเลือดใหญ่ของอีกฝ่าย แล้วแบบนี้แนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
แนวโน้มที่ชัดเจนที่สุดก็คือ สงครามจะยืดเยื้อต่อไปอีกนานครับ มันจะกลายเป็นการต่อสู้ที่วัดกันด้วยความอึด ความอดทน แล้วก็สายป่านทางเศรษฐกิจ อาวุธใหม่ๆ ที่ยูเครนได้รับจะช่วยชะลอการรุกของรัสเซีย และสร้างความเสียหายได้มากขึ้น แต่มันยังไม่ถึงขั้นเป็น game changer ที่จะพลิกสถานการณ์ได้ในทันที ในขณะที่รัสเซียก็ยังคงความได้เปรียบเรื่องขนาดของกองทัพ และก็ทรัพยากรอยู่ ผู้ชนะในท้ายที่สุดอาจจะไม่ใช่ฝ่ายที่ยึดดินแดนได้มากที่สุด แต่จะเป็นฝ่ายที่สามารถรักษากำลังรบ ความชอบธรรมทางการเมือง และที่สำคัญที่สุด คือการสนับสนุนจากพันธมิตรเอาไว้ได้ยาวนานกว่า
น่าคิดมากเลยค่ะ งั้นคำถามที่ว่า ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร คำตอบอาจจะอยู่ที่ว่า ใครจะอึดกว่ากัน และยืนหยัดอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายในเกมที่ยาวนานนี้
ถูกต้องครับ แต่มีประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่ากังวลที่สุดในสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวอาวุธ แต่คือความคุ้นชินกับการยกระดับความรุนแรง
น่ากลัวนะคะ ความคุ้นชินนี่แหละที่อันตรายที่สุด มันหมายความว่าอย่างไรคะ
มันหมายความว่าเมื่อทุกฝ่ายเริ่มรู้สึกชินกับการขยับเส้นแดงทีละนิดๆ จากเรื่องที่เคยเป็นไปไม่ได้ ก็กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ ความเสี่ยงที่เกิดความผิดพลาดในการประเมินสถานการณ์ หรือการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันมันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยครับ และนั่นอาจเป็นตัวจุดชนวนวิกฤตที่ใหญ่เกินกว่าใครจะควบคุมได้ คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อก็คือ ในโลกที่มหาอำนาจต่างมีอาวุธนิวเคลียร์ในมือ การต่อสู้ที่แท้จริงอาจไม่ใช่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนอีกต่อไป แต่อาจเป็นการต่อสู้เพื่อไม่ให้การเดินบนเส้นด้ายที่แสนอันตรายนี้ กลายเป็นเรื่องปกติ จนนำเราไปสู่หายนะที่ไม่มีใครต้องการครับ